ต้อนรับกันเลยนะคะ น้องจินนี่กับน้องเจน่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะเอ
สองสาวเออ
ออ่ะทั้งสองคนแนะนำตัวกันหน่อยลูกว่าใครรับบทเป็นอะไร
ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เจนาค่ะ แองเจลีนารับบทเป็นแพทค่ะ
จ้ะ
อ่า
ค่ะก็สวัสดีค่ะจินนี่นะคะจินนี่นันนิชารับบทเป็นหมอเปรมค่ะ
โอ้ย
อ่าอุ๊ยแล้วในเรื่องราวคือคุณหมอกับมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันบ้างคะ
เขาเป็นคุณหมอค่ะ หนูเป็นนักแสดง
อ่า
จ้ะแล้ว
ในเรื่องเป็นนักแสดง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วยังไงต่อ
ก็คือเป็นคุณหมอที่เป็นศัลศัลยแพทย์หัวใจค่ะซึ่งกำลังจะ
ค่ะ
โอ้
แต่งงาน
อ่า
อ่า
แล้วทีเนี้ยมีคนมาพังงานแต่งหนูค่ะ
อ้าว
คือ
คนนี้เลยค่ะ
อ้าว
ไม่ใช่ค่ะ คือสามีของเขาเนี่ย มาทำเพื่อนเราท้อง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
เออมาเลยทำให้เราอะ
ซึ่งเพื่อนเราก็ไม่ใช่หมอ เป็นอีกคนนึง
เป็นอีกคนหนึ่งค่ะ
คนหนึ่งค่ะ
เราก็เลยต้องจัดการทำลายงานแต่ง
อ๋อ
แต่ว่าตอนที่เราไปหาเขาอะเราไม่รู้เราแค่จะไปหวังดีว่าเฮ้ยแฟนเธออะแต่งงานไม่ได้นะคนเนี้ยเพราะว่าทำเพื่อนเราท้องอยู่
แต่ว่าไม่ได้มาดีเท่าไหร่ค่ะชุดดำแว่นดำ
อ๋อ
เออ
มาเลย
<laughs> ส่งทำลายงานแต่งเลยเนาะ
สุดๆเลยค่ะ
เออ ไม่ได้มาดีเท่าไหร่ แต่ทำไมสุดท้ายเขาดูจะคู่
โอ้แล้วมันมากุ๊กกิ๊กมาอะไรยังไงกันได้ไงจ๊ะ
เออมันจะยังไงอะคะ
คือหนูดันไปเจอเขาก่อน
อ่า
ก่อนที่จะรู้ว่าเขาคือเจ้าสาวอะค่ะ
อ๋อ อุ๊ย ทำไมเราเล่าเกินเหรอ
spoil ละ พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พี่ติ๊กพี่ติ๊กตาเขียวแล้วนะอย่า spoil นะพี่ติ๊กบอก
อ๋อพี่ พี่พี่ติ๊กกัญญารัตน์ยืนอยู่ตรงนู้นแหมอย่าเล่าเยอะ เออ พรุ่งนี้จะออกอากาศแล้ว
ทุกคน ทุกคนอดใจไว้นะคะพรุ่งนี้ก็ได้รู้เรื่องแล้วค่ะเรื่องนี้ล่ะค่ะว่าเราไปเจอกันก่อนงานแต่งได้ยังไงแล้วเรารักกันได้ยังไงก็
อ
เอ้
พรุ่งนี้
ืม ต้องไปลุ้นกันเอง
ย ใช่แต่ว่าทั้งสองคนกว่าที่จะมาเป็นนักแสดงหน้าใหม่เล่นเรื่องนี้เนี่ย
ใช่
ผ่านการออดิชั่นและออดิชั่นจากพี่ติ๊กกัญญารัตน์โดยตรงถูกไหมยังไงเราเก่งไหมคะ
ใช่ค่ะ
กลัวไหม
เอ่อคือเรื่องเนี้ยเปิด cast ใช่ไหมคะ
หันไปดูเขายืนก่อนโอ้ย
ขอพูดขอพูดนิดนึงนะคะบอส
พูดได้นะ
โอเคค่ะ
เออ ยังไงยังไง
คือเปิด cast ปกตินี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ก็มีคนไปเยอะมากประมาณแบบ
อ่า
โห หนูไม่รู้เลยอะว่าประมาณกี่คนแต่คือ
หลายร้อยอยู่นะ
ซึ่งก็จะมีหมอเยอะมาก แล้วก็มีแพทเนี่ยเยอะมากเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหนูก็ไป cast ปกติ จนเหมือนมันจะคัดเป็นสิบคนยี่สิบแบบแบบ
เข้า
เข้า
ยี่สิบ
รอบเข้า
รอบมา
ใช่ใช่
รอบ
เรื่อยๆอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
เออ
มันก็จะเริ่มแบบเฮ้ยเราผ่านรอบแบบยี่สิบละแล้วมาสิบละ
เฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ย เฮ้ย น้อยแล้ว
แล้วเหลือแพทห้าคนละ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
จนวันนั้นอะจนมันจนตอนจบตอนกลางคืนก็ยังไม่รู้ แต่คือหมายถึงว่าจำนวนมันน้อย
อ่า ค่ะ
จนเขาก็มาประกาศอีกทีเนาะ
ใช
อ๋อ
ว่าแบบสรุปแล้วเป็นเราอะไรเงี้ยค่ะ
่
เป็นไงดีใจไหม
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะแต่ว่ากว่าจะได้ก็เราเรา
ดีใจค่ะ
cast กันไปเมื่อช่วงระยะเวลาประมาณนี้เมื่อปีที่แล้วค่ะก็กว่าจะ final ก็โหเกือบมกราเลยค่ะเพราะว่าพี่ติ๊กก็เรียกกลับมาดูเคมีอีกเรื่อยๆเรื่อยๆกว่าจะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
make sure ค่ะเพราะว่าพี่ติ๊กก็อยากได้แบบว่าคู่ที่แบบดีที่สุด
อ่
สุดท้ายได้
ใช
า
่
เคมีเคใจที่เข้ากัน
เข้ากัน ใช่แต่ทีนี้
หนูก็ลุ้น
ในเรื่องของการถ่ายทำหนูเป็นหมอก็ต้องมีการถ่ายทำที่โรงพยาบาลละสิ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกมีแบบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ในช่วงบ้านเมืองไทยเรากำลังพีคพอดีนั่นคือ
ใช่ค่ะ ฉากผ่าตัดของหนูค่ะ ก็คือเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นค่ะระหว่างที่กำลังเย็บคนไข้เลยค่ะ
อ๋อ
คือในฉากที่เรากำลัง
ค่ะ
ในฉากเลยค่ะ
ต้องเย็บอยู่
เขากำลัง on กล้องทุกอย่างกำลังหนูกำลังเย็บอยู่เลยค่ะกำลังตัดแบบว่าตัดสายอยู่เลยค่ะ
แล้วแผ่นดินไหว
แล้วเราเออเราก็งงว่าทำไมเราเวียนหัว
ใช่ค่ะ หนูก็งงค่ะว่าทำไมแบบว่าร่างคนไข้สั่น
หน้ามืดหน้ามืด
ใช่แล้วแล้ว
เออ
ทุกคนหน้ามืด
แล้วพี่สไตลิสต์อ่ะเขาอยู่ข้างๆพอดีอยู่ดีๆเขาก็เดินเข้ามาในฉากค่ะ เข้ามาจับหนู แล้วก็แบบ หรือว่าพี่เวียนหัว แล้วหนูก็แบบหนูก็รู้สึกเวียนหัวแล้วหนูก็มองโคมไฟห้องผ่าตัดมันจะมีไฟข้างบนนะคะไฟมันแกว่งเหมือนในหนังเลยค่ะแบบวูบวูบวูบแล้วหนูก็แบบหนูว่าไม่ได้เวียนหัวแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นทุกคนมองหน้ากันแล้วย่อลงพร้อมกันค่ะ
โอ
เออ ก็ผ่านอะไร
ใช่
้
กันมาเยอะในการถ่ายทำถูกไหม
จริง ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อคือเรื่องราวต้องสนุกแน่นี่ขนาดเริ่มต้นนะ ไปพังงานแต่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทั้งสองคนฝากซีรีส์กันหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็พรุ่งนี้แล้วนะคะ ตอนแรกฝากทุกคนดูด้วยค่ะ ช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ เวลาสี่ทุ่มครึ่งค่ะ ใช
แล้วก็สามารถดูเวอร์ชัน
่
uncut นะคะ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันเต็ม ๆ เลยก็จะได้ enjoy กับพวกเราทั้งสองคนแล้วก็เพื่อน
นี
ๆ อีกมาก่มายนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ North Star Entertainment เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นาทีค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ
ย เตรียมกรี๊ดแล้ว
เอ
ใช่ค่ะ
อพังไปพังมามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย งานแต่ง
แต่ว่าพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้ทุกคนจะไปดู จะมีบางส่วนค่ะ ที่จะไปดูพร้อมกันที่
ใช่ค่ะ first episode กับพวกเรา
เอ่อเมเจอร์รัชโยธินค่ะ
อ่า
ดูโรงหนังเลย
โอเค
ซื้อบัตรทันนะคะ ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ พวกเรามีพวกเรามีโชว์พิเศษด้วยค่ะ
ยังซื้อได้อยู่
จัดเต็มเลยมีหลายเพลงเลยนะคะ มากกว่าหนึ่งขอ spoil ก็
ค่ะ
ใช่
ซ้อมรอแล้วพร้อมแล้วที่จะเจอกับทุกคนนะคะ
<laughs> ค่ะ
โอเค ไปเจอกับน้อง
ขอบคุณค่ะ
ๆ กันได้ แล้วก็รอติดตามซีรีส์ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณทั้งคู่เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณพี่ๆนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชมความน่ารักของสาวๆแล้วสดชื่นเนาะแล้วเดี๋ยวปรับอารมณ์ค่ะ
จริง
เรื่องใหญ่รายวันรออยู่แล้ววันนี้เรื่องใหญ่รายวันเข้มข้นมากๆออฟรออยู่แล้วเดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะคะ ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนพร้อมสาวๆลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ